เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่สามใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อกอไก่และข้อขอไข่ กอไก่ ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์ ขอไข่ ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำตายกี่พยางค์ การดูพยางค์คำเป็นกับคำตายเนี่ย คำเป็นก่อนนะ คำเป็น กับคำตาย มันมีหลักการ ที่ตายตัวอยู่ก็คือน้องต้องท่องมาตราตัวสะกดเนาะว่ามาตราตัวสะกดไหนคือมาตราตัวสะกดของคำเป็นอันไหนคือของคำตายแต่สำหรับพี่อ่ะเวลาทำข้อสอบน้องไม่ต้องท่องก็ได้พี่ใช้วิธีก็คือให้น้องลอง อ่านออกเสียงคำคำนั้นดู แล้วดูว่าถ้าเป็นพยางค์คำเป็นเนี่ย เมื่อน้องออกเสียงครบแล้วน้องจะสามารถ ออกเสียงลากยาวต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่กลับกัน ถ้าเป็นคำตายเนี่ยน้องจะไม่สามารถออกเสียงลากยาวต่อไปได้ เมื่อน้องออกเสียงครบทุกเสียงนั่นหมายความว่าน้องต้องออกพยัญชนะต้นสระตัวสะกดให้ครบด้วยแล้วค่อยดูนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นคำว่า ดูดออูดูแล้วน้องก็อาจสามารถออกเสียงดูต่อไปเรื่อยๆได้เนาะอันนี้เป็นคำเป็น หรือว่าจะเป็นคำว่า นอน นออนอนอนนอน แม้ว่าน้องจะออกนอนหนูไปแล้วอ่ะน้องก็ยังออกเสียงยาวต่อไปได้เรื่อยๆอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำเป็น กลับกันถ้าเป็นคำว่า เนอะ ถ้าน้องออกเสียงเนอะมันจะจบจบที่ตรงเนอะเลยเนาะไม่สามารถออกเสียงยาวไปได้อีกหรือว่าจะเป็นคำว่า กับ พอกอะบอกับกับ ถ้าออกเสียงบอใบไม้เมื่อไหร่อ่ะน้องก็จะต้องหยุดตรงนั้นเลยไม่สามารถจะออกเสียงต่อไปได้อีกอันนี้ก็คือคำตาย งั้นก็ลองมาดูในโจทย์ คำว่าจงจอโองอจงจงน้องออกเสียงจงเนี่ยก็ยังออกเสียงลากยาวต่อไปได้อีกเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เป็นพยางค์คำเป็น กลับกันถ้าเป็นหยุด พอดอเด็กแล้วอ่ะน้องก็ต้องออกต้องหยุดแล้วอ่ะคือออกเสียงลากยาวต่อไปอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คือคำตาย สูบ บุ หรี่ เพื่อ ลด ความ เสี่ยง ใน การ เกิด โรค หัวใจ และ หลอด เลือด ตีบ โอเคน้องลองอ่านออกเสียงแบบว่าลองดูรายละเอียดก็ได้เนาะ หาพยางค์คำเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เก้าคำก็ตอบได้เลยว่ามีพยางค์คำเป็นทั้งหมด เก้าพยางค์คำตาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มี สิบ พยางค์ สรุปการหาพยางค์คำเป็นกับพยางค์คำตาย ให้น้องลองอ่านออกเสียงทีละคำดูแล้วดูว่าพยางค์คำเป็นคือสิ่งที่ออกเสียงลากยาวต่อไปได้เรื่อยๆ กลับกันถ้าเป็นคำตายน้องจะไม่สามารถออกเสียงลากยาวต่อไปได้ เมื่อน้องอ่านครบทุกตัวนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่